เลียงสัตว์ใหญ่ประเทศงอควยแม่มีความสําคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการดารงชีวิตของภาษาชนลาวบรดาเผาพร้อมนั้นขัวยังเป็นเพื่อนที่ดีของเาวนาลาวนับแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตได้อย่างบั่นคงอิงตามข้อมูลของกรมเลี้ยงสัตว์และการประมงของกระทรวงเกษตรกรรมและป่าไม้ไห่หัวว่าสัตว์ใหญ่ประเทศงอควย แมนได้ประกอบส่วนเขาในการสร้างม้ลนคารวมยอดผลิตภัณฑ์กติกรรมและป่าไม้ห้องการส่องออกและบางผลิตภัณฑ์จากซัดเซนเขาหนังกระดูกและอื่นๆอ,ออกไปยังประเทศใกล้เคียงคือประเทศไทยประเทศจีนและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งได้สั่งไล่หับเงื่อนต่างประเทศ ในแต่ละปีประมาณ22ล้านดอลลาร์สหรัฐได้จากผลงาน30ปีของกระทรวงพฤติกรรมในปา่าไม้นับแต่ปีในภาเพเครื่อ 16, งปี2005โดยเฉพาะแขนงเลี้ยงสัตว์ได้มีการสร่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ตัวป่องโซนยางแข็งแหงด้วยหลายโหปแบบการขยายตานางสตัตวแพทย์ลงหอดบ้านตลอดถึงการสนองอยาป้องกันพญายสัตว์ เพื่อให้สัตว์มีสุขภาพแข็งแรงและมีการเติบใหญ่ขยายตัวซึ่งพวกเขาสามารถยั่งยืนพ้นโครงการเลี้ยงสัตว์โยสาธาลาลารัปัสสาติปไตปะสาปปะะสาลาวโดยสพอร์แม่การเลี้ยงควาวยของสาวกสิกรซึ่งสามารถแสดงตัวเลขสถิติได้เพิ่มขึ้นและขยายตัวคือในปี1976จำนวนคว้วยมีทั้งหมด

ในปี1 0 0 9จำนวนควายมีทั้งหมด1ล้าน1 9 1 0 0 4 10ตัวในปี2000จำนวนควายมีทั้งหมด1ล้าน88,000ตัวและปี2 0 0 5จำนวนควายมีทั้งหมด1ล้าน1 3 3 7 0 0ตัวจากสถิติขังเทิงนี้ได้ซีห้เห็นว่าการลดลงและการเพิ่มขึ้น ของจำนวนการเลี้ยงก่วยในแต่ละปีมีความแตกต่างกันด้วยหลายเงินไขแลถ่าพวกเขามาเบิงท่าแห่งความสามารถบม่มซอนของธรรมชาติเศรษฐกิจสังคมและเงินไ้การขยายตัวของการเลี้ยงสัตว์อยู่ประเทศของพวกเขาแล้วเห็นว่ายังมีทวงท่า,ท,าที่ดีกว่าประเทศใกล้เคียงในระยะสะพนาและยาวนานย้อนว่าประเทศลาวเฮา ยังมีพื้นที่ธรรมชาติว้างขวงแต่เหนือตลอดใต้และทามีการปรับปรุงก็จะสามารถนำไส้เขาในการเลี้ยงควายได้เสร็จพวกเขามีปาลาเหล่ายุคเขตผู้ดอยของภาคเหนือปาลาเหล่าปลาโคยุเขตทงเพียงทงหยาธรรมชาติยุเขตทงเพียงและเสรีการผลิตเกษตรกรรมอุตสาหกรรมที่สามารถนำไส้เป็นอาหารสัตว์ ควยนอกจากจะเป็นทรัพย์สมบัติของซาแล้วยังสามารถสร้างให้เป็นธนาคารขวยเพื่อสะสมถึงหอนควยสามารถนำใส้เป็นแห่งงานรากแก่ควยไห้ฟุนธรรมาซาเพื่อสนองให้แก่าการผลิตเสบียงอาหารและไส้เป็นอาหารประจำวันของคนเฮาพร<อ>้พอมนั้น ยังสามารถแก้ไขตามเหตุของประเทนีของบรรดาชนชาชนเผ่าได้เป็นอย่างดีสินการแลกเปลี่ยนควยกับสินค้าอยู่ตามชายแดนยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการประกอบทวนเขาในการแก้ไขการลดทอนความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนบรรดาเผ่าให้มีเวกเทศง,งานทำโดยเฉพาะแมนเม่มยงเละเด็กน้อย แง้ละคอยจำกัดระบบการเลี้ยงควายของปาสสาวะบดดาเผาปาสสาลาบดาเผามีมวลเสื้อความดุมมันขยันเพียรในการเลี้ยงควายมาแต่ดึกดำบรรซึ่งความเอา8ปปนของผลละเมืองทางบทแต่ว่าการเลี้ยงควายยังขาดการคัดเลือกและประปับปุงในพันธุ์ ตลอดเทิงอาหารสัตว์ก็ยังขาดแขนโดยเฉพาะแม่ระบบการเลี้ยงควยยังแม่นการเลี้ยงแบบปฐมปะขานโดยการปล่อยป้าไปตามธรรมชาติคือปล่อยควาวยเข่าป้าดงพงไพ่เพื่อซอกหากินเองปล่อยควยซอกหากินตามทงไห่ทงนาซึ่งควยจำนวนนี้แม่นบ่บได้เกินทะเบียนพิมพ์สัตว์บได้หับการสักจ่าป้องกันบบมีการติดตามคุ้มครอง บางครั้งยังเกิดการลักลอบควยซึ่งกันและกันตลอดมาอีกปัญหาหนึ่งแม่นเกิดพญ,ญาติทศไถ่ยควยตายสิน้นพญ,ญาติปากเปื่อยลงเล็บพญ,ญาธิต้องห่มเลือดพิเศษแม่นค้วยน้อยตายย้อนพญาธิขีปูนการเลี้ยงคว่ยของประชาสนนับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะแม่สัวงระยะการแพายตัวของเศรษฐกิจสังคม การเพิ่มคุณของพลเมืองและนักท่องเที่ยวที่ได้ลังเข้ามาประเทศเทาเพื่อเฮียมพ้องต้องการบริโภคทัศนินับเมื่อสูงขึ้นบวายู่ตลาดภายในกพราะคือตลาดในครงเขตภาคพืน้นดังนั้นพรรคเละรัฐบาลจึงได้กำหนดแนวทางนโยบายและคาดหมายอันเป็นละเอียดเกี่ยวกับแจกงานกสิกรรมและป่าไม่ ตึงนอนอยู่ในแผนงานพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของรัฐบาลนับแต่ปี1 9 7 8จนถึงปัจจุบันโดยสวมทืนหอนใส่การพัฒนาด้านเกษตรกรรมและปา่าไม้และก่อสร้างพัฒนางานในคะแนงการเพื่อส่งยุ่ส่งเสริมการเลี้ยงคว้วยให้เป็นสินค้าโดยเลี้ยงไส่การส่งยุส่งเสริมครอบครัวสาวเกษตรกรสร้างครอบครัวตัวแบบในการเลี้ยงสัตว์เพื่อแน่ไส่การผลิตเสบียงอาหาร ด้วยรูปแบบการหันเปลี่ยนการเลี้ยงควยไห,หมะสมตามเงื่อนไขและจุดพิเศษด้านทาแหงธรรมชาติตามระบบนิเวศของเขตแครนหลายรูปแบบและหลายขนาดการเลี้ยงควยทางนี้เพื่อยกคุณภาพและปริมาณไ้น้ำมือนักสูงขึ้นนับแต่ขันตุนกลางลงถึงพื้นฐานการผลิตของกรมบ้านพัฒนา จากผลของการลงศกยูส่งเสริมข้อหนักวิชาการในระยะที่ผ่านมาเห็นได้ว่ามีหลายครอบครัวมีการทันเปลี่ยนใหม่ในการเลี้ยงควยด้วยหลายรูปแบบการเลี้ยงคือได้นําควยไปเลี้ยงเองเลี้ยงแบบโูกลามเลี้ยงแบบขังควยหักสาคุนไวเพื่อนําเอาปวนไปใส่เพื่อนทีการผลิตควยได้หับขื้นทะเบียนพิมพ์สัตว์ ได้รับการสักจาป้องกันและการคุ่มคร้องติดตามยางเป็นระยะจากหนักวิชาการนอกจากนั้นบางครอบครัวยังได้ปลูกยาแบบสวนคลัว,วก็อน้ำยาไปให้ควายกินซึ่งพวกเขาจะพบเห็นยู่เขตภาคเหนือและเขาเจ้าจะเลี้ยงทอมในคอกเพื่อให้ควายตุ้ยพีดีงามโดยการให้กินยาประมาณสองถึงสมเดือนก่อนจะน้ำไปขาย ปัจจุบันการเลี้ยงควายส่วนหลงหลายก็ยังอยู่ในโหปแบบการป้าปล่อยเลี้ยงแบบป,มปฐมผสานม,มีการลงทุนใส่การปรปับปุงพันธุ์สัตว์และการบำรุงพันธุ์สัตว์พร้อมนั้นก็ยังเห็นปรากฏการณ์การเลี้ยงแบบธรรมชาสตร์และปล่อยห้สัตว์ผสมพันธ์กันเองแบบธรรมชาสตร์ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของการซักจากป้องกันสัตว์ยังต่ำบ่ต่อนเนื่องตลอดถึงการเลี้ยงแบบขุน หรือทอมยังอยู่ในบริเวณจำกัดย่อนพบกับหลายปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวโดยเฉพาะแม่นขาดแหงงานขู่ที่จะเลี้ยงควยัยมีนักขิตมากงายและนำเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆดังนั้นเขาเจ้าจึงได้ขายควัยเพื่อซื้อคนจักรกสิกรรมพอเห็นว่ามีความสะดวกกว่าและพวกเขาจะพบเห็นย่างหลวงหลายอยูุ่เขตทงเพียง โดยโบอกคำหนึงผลปกระทบจะตามมาภายหลังคือการสิ้นเปลืองรายจ่ายนำไส่ไปแล้วบบสามารถขายได้ราคาบบสามารถแลกเปลี่ยนทั้งเป็นการทำลายสภาพแ็นร่อนอีกด้วยตั้งบทก่อนได้กล่าวว่าบัดนี้คนมีรถไถบบได้ยินเสียงไหลหุยหยแล้วหนาะตกงานแล้วควยก้มหนาทั้งเล่มหยาน้าตาไหลลิน เคยไถายนาเกี่ยวเอื้องเคยหาเฟืองไห้กินสูมไฟไหลยุงไหลหินเริ่มจนสิ้นควยได้แต่แนมน้ำตาไหลลงอาบแก้มได้ยินเจ้าของเป่าขายเสียงดังกงเันขามควยสวยประหยัดน้ำมันบอสิ้นเปลืองการบรบัดเสื้อขายสะดวกสามารถแผ่พันได ไข่ฟุ้งใส่การผลิตกสิกรรมบอร่อทำลายสภาพแวนล้อมและอื่นๆดังบทก่อนได้กล่าวว่าแสงแดดก,ก้าหรือว่าผวนทำรรคววยได้ทำงานนักถึงใจโอ้เพื่อนเตียละสารทำงานแก่ขาแกไ่ไถทงนาแน่ใหไงแล้วปีนี้ยังปีใหม่ควยหับใส่คนอยู่เรื่อยมา พวกเขากลับมาสังเกตบึงปริมาณการเพิ่มเขื่นของการเลี้ยงควายแลกความนิยมบักเลี้ยงขายในแต่ละภาคแม้มีความแตกต่างกันทางด้านสภาพแวดล้อมและฮีตของประเพณีซึ่งพวกเขาจะเห็นได้คือสําหรับยูเขตภาคเหนือโดยเฉพาะยูเขตผู้ดอยยังเห็นว่าปริมาณการเลี้ยงวายแม่เพิ่มขึ้นย้อนดินฝ้าอากาศมีทงหยาธรรมซาที่เอื้ออำนวย พิเศษในระยะที่ผ่านมาได้มีโครงการได้เข้ามาช่วยเหลือเขาในการปลูกยาเพื่อเลี้ยงควยนอกจากนี้ประชาส,ะสนเขตภักเนือสัมผัสนิยมกันกินสิ้นควยหลายวัวสิ้นสัตว์ประเภทอื่นๆคิดเสียครอบครัวหนึ่งมีค้วยยางหน่อยประมาณ2-3สโตและหลายที่สุดบอ่อเกิน50โตสำหรับอยเขตทงเพียงทงยาธรรมศาสตร์แมนมีน้อย ปริมาณการเลี้ยงควายก็มีน้อยส่วนหลายเห็นแตงงัวและประชาชนแม่นิยมกันกินสิ้นงัวหลายกว่าสิ้นควาย